อ้าวเด็กๆคุณตามมาแล้วคุณตามมาแล้วโอเคมาแล้ว นาโนะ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 เธออย่าแสลงใจโอ้โหน้ำโชค พี่มา พี่มา โอ้พี่มา ตามไม่ไหวเนี่ยจะถอดไง เอาถอดพี่มากัน เอ๊ะ พี่มา พี่มา อุ้มหลานชายโต มันโตกัน พี่มาหนังนี่พี่มา โอ้พี่มาเกาะแหม พี่มานี่ไม่ต่างนะเนาะเลยนะ พี่มา เป็นเจ้าชายที่ขี้อ้อนมากเลย นาโนะเธอมัวเล่นนะ โอ้จะสั่งว่าไงจะสั่ง จะขึ้นเลย จะสั่งไม่ไหวจะสั่งหนักกว่าพี่มา นี่นะน้องมองไม่เห็นนะเนี่ย แจ็คสันคนโอ้ นะ โอ้น้ำโชคโอ้น้ำโชค น้ำโชค น้ำโชค นาโน่ นาโน่ไม่ไหวนาโน่ โอ้ย ไม่ไหวทุกคน อ๋อหยุดตามไม่ไหวแล้ว ตายหายใจไม่ทัน จะตายเพราะหน้ากากนี่แหละตายหายใจไม่ทันโอ้ย มาเวล เธอนี่แบบ นาโนะ มาเวล เธอนี่ตัวบนโลกเธอเลยนะ ตัวบนโลกเธอเลยนาโนะมาเวลใครกัดมาเวล มาเวล โดนนาโนะเจาะยางเพราะว่า หญิงโอ้หญิง มาน้ำโชค อะไรกันพวกเราเนี่ย อ๋อไม่ไหว นี่อะไรนี่อะไรนี่อะไรเดี๋ยวตาก่อน มาไล่ตาฟังนี่ใครดื้ออะฮะใครดื้อมั่ง มาเล่าตาฟังนี่ตามีแต่แผลเลย มา นาโนะ นาโนะ เธออย่างนี้นะ กัดแรงนะ ทุกคนเคยเป็นไหมใส่หน้ากากแล้วแบบ นาโนะ นาโนะ นาโนะเธอทำแรงเกินไปป่ะ นาโนะ ตาโป่งแล้วอ่ะหญิง ตาโป่งแล้ว คุณรักแล้ว ที่ใครกัน อาหารเม็ดหมดแล้ว พวกเธอได้กินกันเก่งมากเลยนะ โอเคโอเคตาจะตัดก่อนตาจะตัดก่อน โอเคไม่ทันถอดหน้ากากก่อน ใครอย่าเล่นอะไรกันที่ ได้เจ็บนะ นาโนะ อย่า ตอนเช้าเขาจะกินอาหารเวทก่อนครับทุกคน แล้วสายๆเดี๋ยวตาจะทำข้าวต้มให้กินนะวันนี้ตาจะทำข้าวต้มอร่อยๆให้กินนะ เอามารายงานตาวันนี้ว่าใครที่ดื้อที่สุดนาโนที่เธอเนี่ย สกัดกันมาก น่าฟังไปกัน หญิง ก็ฉันจะเล่าอะไรให้พวกเธอฟังว่า เวลาฉันอุ้มพวกเธอทำไมเหนื่อยจังวะ เหนื่อยมาก อุ้มทีตาเหนื่อยเลยหอบเลยหายใจไม่ทันเลย มาเนาะเธอเนี่ย หญิง เมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้ตามไม่ได้ก่อนนะเมื่อกี้มากอดตาข้างหลัง เมื่อกี้ จ้ะ เมื่อกี้น่ารักที่สุดเลย หญิงไงจ้ะ หญิงนุ่มนวลเรียบร้อยนะ นาโน่ รุนแรงรักรุนแรง นาโน่เธอไม่หิวเหรอเอ้า แม็กกี้เจอตัวอ้วนแล้วเธอขึ้นยังไงนะปีนขึ้นได้อ้าวนาโน่ แม็กกี้ นาโน่ นาโน่ อย่าทำแม็กกี้ ไป หยุด จะฟังไหม นำโชคได้ทีนะจะมาลุมแม็กกี้นะตัวเองมี คดีกันใช่ไหมแหมไม่ได้นะหญิงนะ ตาเบื่อพวกนี้ที่ฟังตาเลย ตากับลูกก่อนดิ โอ๊ะตาลุกก่อนดิไม่ไหวเลย นาโน่ ตาลุกก่อนดิ น้ำโชค เจอนี่ อะไร อะไรอย่านะตายืนอยู่ตรงนี้นะ แหมนางนกเธอนี่แสลนแตนมากเลยนะ มีอะไรแสลนแตนกว่าเธอแล้วนี่ โอ้ชายหนุ่มกำลังทานอาหารอร่อยไหมจ๊ะแจ็คสัน มาเวลเธอนั่งท่าทานอาหารของเธอดิ มาเวล อร่อยไหมอร่อยมากตา มาเวลครับ เอาพี่มาร์คเฮ้ย นั่นว่า โอ้ยนาโนมันเหนียมข้างเอง มันเห็นพี่ม้าขึ้นแล้วมันไม่ทันใจมันกัดข้างผมอ่ะนาโนเธอนี่แสบมากเลยนาโนเนี่ย จ้ะมาน้ำโชคจ้ะ โอ้มาเวล ถึงว่ามึงไอ้อ้วนมึงไม่อ้วนได้ไงนั่งกินดูดิ จ้ะตามมาได้ว่านำโชคนะนำโชคหุ่นดีมากจ้ะรูปหล่อ แจ็คสันไปต่อ ชมแต่นำโชคนะ นำโชค ไปไปไปสำอาง นาโน่นำโชค ตัวเลยตา แม็กกี้เธอก็ตัวใหญ่นะแม็กกี้ เดี๋ยวแม็กกี้กับมาเวลเดี๋ยว มาเวลเธอนั่งกินแบบเป็นการเป็นงานเลยนะมาเวล ตาว่ากินพอประมาณนะมาเวลกินเยอะมากอ้วนนะเป็นหนุ่มอ้วนนะ เป็นนายแบบอ้วนเลย ผมอิ่มก็ได้ตาว่าผมอ้วน เหงียมกัดตา โอ้ยเจ็บ นาโน่เธอนี่แบบ ร้ายมากนาโน่เธอนี่ หิวแล้วเหรอจ๊ะ หญิง หญิงไงลูก หญิงไง หญิงเขาเรียบร้อยอยากให้มีหญิง สัก7 ตัว มาเวลอะไรเธอฮะไอ้มาเวลฮะไอ้หนุ่มเพลย์บอย ไง อ้วน โอ้หญิง หญิงตาไม่เห็นสนใจหนูเลยโอ้สนใจเลยหญิงฉันจะไม่สนได้ไงฉันคนเดียวฉันจะมาสนใจพวกเธอยังไงหมดไหวเนี่ย พวกเธอก็มานั่งอะไรตรง อะไรเนี่ย นั่นเนาะเธอเนี่ย มันจะหอมเลยนักหนา จะหอมเลยนักหนาพอแล้วหอมแค่นี้พอแล้ว ให้คนอื่นหอมมั่ง จ้ะน้องโชค ไงไงอะไร พี่มา พี่มา กินอะไรข้าวติดปากติดหน้า แจ็คสันโอ้โหแจ็คสันบอกไม่เห็นก็ใครลืมทักดิแจ็คสันก็เห็นคุณกินอยู่อะแจ็คสัน ไหนสาวนาโนะเธอเหนื่อยได้เหรอ เหนื่อยได้เหรอลิ้นหอบเหนื่อยเช้าเลย เธอบ้าไหมเนี่ยนาโนะนี่ตอนเช้านะอากาศบริสุทธิ์สดชื่น มันเล่นจนมี ลิ้นหอบ อะไร เสียงมาเวล ดูทุกคนคือจะไม่อ้วนได้ไงอ่ะแม็กกี้กับ มาเวลนี่กินทีแบบนั่งกิน สามหนุ่ม ว่าไง กินกันเยอะแล้วเนี่ย อะไรจะสอนอะไรจะสอน เอามาเวลมาเวล เธอไม่ต้องไปปิดคลิป ไอ้อ้วนไอ้อ้วนไม่อ้วนมาเท่าไหร่เนี่ย อ้วนมาเวล อ้วนแล้วกอดดีนะทุกคนมาเวล มาเวลเธออย่าทำหญิงอย่างนั้นไม่เอามาเวล ลุงเจสัน ลุง มานี่ ตัวก็หนัก ซัมเบอร์เจสันนี่5 แต้มอ่ะ นะอร่อยไหม ดูพี่มาร์คกินดิ พี่มาร์คกับแม็กกี้กินยังไม่อิ่มเลย แม็กกี้ ถ้ากินเยอะเกินไปป่ะแม็กกี้ พี่มาบอกเบกกี้ พี่มาก็เหมือนกัน ดูมาเวล อะไร <laughs> มาเวลอะไรอะไรของเธอเนี่ย ไอ้หนุ่มหล่อ ไอ้หนุ่มหล่อหนุ่มเนื้อ หนุ่มเนื้อเยอะ ว่าไงแม็กกี้แม็กกี้อีกแล้วเหรออิ่มแล้วครับตา หนักเหมือนกันนะแม็กกี้เนี่ย โอ้บีที่เกียจ อย่าทำหญิงนะ เดี๋ยวผมจะกัดฮะหยุดนะหยุดหยุด อะ นาโนะ น้ำเชื่อ น้ำเชื่อเอ้า มันหยอกกันทุกคนหยอกกันแล้วก็ลุมหญิงไม่ได้นะ นาโนะ ฉันบอกว่าเธอหยุด แม็กกี้มาหาตาเรื่องอะไรตาแม็กกี้ตาไม่ยอมตา พวกเขาไม่ได้ฟังตาเลยแม็กกี้ แม็กกี้ฟังตาไหมฟัง ฟังมั่ง แม็กกี้รักตา ตาก็รักทุกคนเลย มาเวล โอเคนะพวกเธอ ฉันจะไปเก็บมูลถ่ายพวกเธอที่พวกเธอถ่ายทิ้งไว้แล้วนะโอเคนะหญิง นาโนะเยแสบนาโนะเยแสบไปช่วยตาเก็บไหม เยแสบ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเมื่อกี้ เธอมาอ้อนเหล็กตานี่ฉันไม่ชอบเลยนะอ้อนต่อหน้าต่อตาฉันนี่ หญิง หญิงก็มานั่งตักตาแล้วนาโนะก็มาแล้วพวกเธอเป็นอะไรกับคุณตาเนี่ย เห็นไหมทุกคน เห็นไหม แหม บททะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันรุนแรงมากนี่บทหยอกกันหยอกกันเล่นนะ เล่นเบาๆนะ จริงๆมันเป็นอะไรที่นี่นะถ้าเธอเล่นกันอย่างนี้ตาก็ดีใจนะนำโชคแม็กกี้ แต่เล่นกันเบาๆนะไม่ได้เล่นกันนนได้เจ็บนะ พี่มาร์คเดินมาตาพูดมากแต่เช้าเลยตา ผมนั่งกินตั้งนานเห็นตาพูดไม่หยุดเลย พี่มาก็ พี่มา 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 พี่มามาเบรกตาซะแล้วพี่มาเป็นอะไรที่ ตาเชื่อฟังพี่มาร์กนะตาเชื่อฟังพี่มาร์กมากที่สุดแล้ว ผมจะเชื่อฟังพี่มาร์กเพราะพี่มาร์กเขา เป็นผู้ใหญ่